รับพรกันนะ ก็ขอให้เธอทั้งหลายผู้ดุจดังญาติ ผู้มีเลือดเนื้อเชื้อไข ในการเป็นอยู่ด้วยกันและกัน สืบกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของความเข้าถึงซึ่งความเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนานี้ ขอให้เธอผู้ดุจดังญาติทั้งหลาย จงได้รับความคุ้มครองและก็รักษา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเธอทรัพย์สมบัติของเธอกิจอันพึงเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเธอ แม้นเข้าไปสู่การรักษาบุคคลเพื่อเป็นที่รักของเธอคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเธอกิจอันเป็นประโยชน์ของคนที่รักของเธอทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ขอให้สิ่งเหล่านี้จงถูกคุ้มครองและก็รักษาด้วยพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่า พระอริยะทั้งหลายพรหมและเทวดาอันมีท่านปู่ สัมปดีพรหมท่านปู่พระอินทร์และท่านย่า พร้อมทั้งท่านลุงพญายมท่านลุงนาบัญชีท่านท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ท่านอินทกะและก็บริวาร ลูกขอความอนุเคราะห์จากหลวงปู่โดยเฉพาะหลวงปู่ขนมจีน ที่เป็นผู้ รักษา ในพระพุทธศาสนายามท่านยังมีชีวิตอยู่เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าซุงที่นี่ เราทำที่นี่เราก็ต้องขออนุญาตหลวงปู่เหมือนกัน เพราะเป็นที่ส่วนของวัดท่าซุงแต่ดั้งแต่เดิม เราเชื่อว่าหลวงปู่เป็นผู้ที่มีจิตเต็มไปด้วยความเมตตาและตรง คือกล่าวตรง เมื่อ ทุกคนตั้งใจที่จะขอท่านท่านก็ให้ตรงไปตรงมาเหมือนกัน ก็ขอให้ เธอทุกคน จงระลึกนึกถึงว่าเรายังมีพระผู้มีเมตตา พระที่คอยช่วยและกรุณาสงเคราะห์ยามที่เธอต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเธอ จะนึกถึงหลวงปู่ ขนมจีนสักนิดเราเชื่อว่าท่านคงยินดี ที่จะช่วยปัดเป่าในสิ่งที่เป็นความ ลำบากหรือความเป็นไปได้ยากในการที่เธอจะหลุดพ้นจากความทุกข์ในเรื่องอันใดก็ตามทีแม้กระทั่งคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระชินสีห์เราก็เชื่อว่าหลวงปู่ก็ดีหลวงพ่อก็ดีและพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่มีจิตเมตตาเต็มไปด้วยความกรุณาสงเคราะห์สัตว์ทั้งหลาย ก็ยังใจของ ท่านมาถึงต่อเธอได้ไม่ยาก ก็ขอเราเป็นตัวแทนของพวกเธอกันแล้วกันนะ ขอความเมตตาจากหลวงปู่หลวงพ่อและพระอรหันต์ทั้งหลายผู้เต็มด้วยลาภสักการะผู้เต็มเปี่ยมด้วยบุญญาธิการผู้มีจิตเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายอันมีเราและเธอทั้งหลายเป็นต้น ตั้งแต่ยุคสมัยต้นจนถึงยุคสมัยนี้ โดยที่สุดอันมีองค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์แรกจนถึงองค์ปัจจุบันพร้อมท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย ขอได้โปรดเมตตาช่วยสงเคราะห์ให้เธอทั้งหลายหลุดพ้นจากความเดือดร้อนไม่ว่าเรื่องอะไร สิ่งใดที่ขัดข้องขอให้สิ่งนั้นว่าเธอตั้งใจปรารถนาขอให้หลุดพ้นก็ขอให้หลุดพ้นโดยเร็วพลันทันทีสิ่งใดอาจจะเป็นคุณต่อเธอที่ยังให้เธอได้มาซึ่งความสุขสบายเพื่อไม่เป็นการเบียดเบียนต่อใครแล้วก็ขอให้ท่านเมตตาสงเคราะห์เกิดขึ้นโดยพลันทันทีโดยง่าย เราจะขอให้พระก็ดีท่านผู้มีลาภสักการะก็ดี ในคำพรที่ท่านได้กล่าวไว้ในจิตบางจิตบางครั้งบางตอน โดยเฉพาะในคาถาเงินล้านขอให้อุปสรรคทั้งปวงจงสลายไป ขอให้เงินทองจงไหลมาเทมาดุจดังเงินล้านที่ไม่จบไม่สิ้น ขอกำลังของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์พรหมและเทวดามีใจกรุณาและเมตตาต่อเธอทั้งหลายในทุกเมื่อ และสิ่งใดที่เป็นเกราะคุ้มครองเธอทุกคนขอให้เกราะนั้นจงมาปรากฏ ในทุกทั่วสารทิศ ยังให้เธอยังมีชีวิตโดยปราศจากโทษภัยแล้วก็อันตรายไม่ว่าจะมาจากสิ่งใดๆที่ โลกใบนี้จะพึงกระทบให้สัตว์ทั้งหลายมีความทุกข์ทั้งสิ้นจงอย่าได้มาทำให้เธอทุกคนเดือดร้อน ก็ที่สุด ขอให้ดวงปัญญาและสติปัญญาของเธอจงมีความแจ่มแจ้งแทงตลอดเช่นเดียวกับเหล่าพระอริยะทั้งหลายตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงอรหัตผล ทำให้ถึงได้โดยง่ายทุกเมื่อนับแต่นี้เป็นต้นไป ตราบเท้าของเธอจะถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
โมทนาทุกคนนะเดินทางปลอดภัยรวยๆกันมากๆนะ มาเจอกันใหม่